ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม ครับผม จานโตงเตงจานร้อยทิศร้อยทางครับ นี่ครับเป็นของผมเองเลยนะครับผม แล้วผมประกันแม่นยำที่สุดยกเปิดไหนได้เปิดนั้นครับ 1,000,000% นะครับไม่ใช่เหมือนที่เคยขายมาครับอันนั้นแม่นบ้างไม่แม่นบ้างยกไม่ได้บ้างครับเอาเนี่ยครับเพิ่งเข้ามา เนี่ยครับ มา4ใบ4ใบนะครับผม นะครับ4ใบพร้อมลูกก็มีลูก4 3.2 แล้วก็4 5หมุนมีหมดนะครับ เนี่ยครับทางอีสานลูกเล็กๆก็มีครับคนที่สั่งไว้ก็ เอาครับเอามา ให้แล้วนะครับผม4ใบนะครับดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู งานของผมผมรับรองได้ว่า คือยกได้งานเลยนะครับยกได้งานเลยไม่ใช่ว่า ได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนั้น ผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับผม นะครับในหนึ่งชุดจะเป็นแบบนี้นะครับผมมัน หนึ่งชุดดูนะครับ จะมีงานเบานะครับงานเต้นนะครับเงินหนึ่งชุดจะมีงานเต้นอันนี้ ของผมเองเลยนะครับผม จะมีงานเต้น นะครับ หนึ่งชุด แล้วก็ลูกประกอบครับผมลูกประกอบครับ แล้วก็ลูกหนักนี่ครับ สำหรับผู้หญิงที่ เขย่าลูกแม่เหล็กไม่เป็นนะครับเนี่ย ถามว่าเช็คเหล็กติดไหม ถ้าแม่เหล็กเอาลูกนี้ผมบอกก่อนถ้าแม่เหล็กติดนะครับเฉพาะลูกนะ ถ้าไม่ติดก็มีอีกแบบหนึ่ง ถ้าไม่ติดก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เฉพาะลูกแม่เหล็กติดแต่ว่าพวงกุญแจหัวไฟชงไฟแช็กไม่ติดนะครับอันนี้ ไฟชงไฟแช็กอะไรไม่ติดเลยนะครับถ้าเป็นเหล็กขาวใหญ่ๆเป็น เหล็กเหมือนเหล็กเครื่องบินเหล็กอะไรพวกนี้เช็คได้ ถ้าอยากได้จานแบบเช็คไม่ติดก็มีครับราคาจะก็จะไปแรงอีกแบบหนึ่งแต่แบบนี้ก็ผมว่าแบบนี้ดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีลูก งานหนักครับ ลูกประกอบคู่แก่11แถม แล้วก็มีงานเบาอันนี้งาน3เม็ดเลยนะเอาดูผมจะฟันงาน2เม็ดให้ดูก่อนผมจะรีวิวให้ดูไม่ต้องอันนั้นดูเยอะว่าความแม่นยำดูความแม่นยำพอครับของผมมันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ดู ความแม่นยำตื่นเช้าๆมารีวิวให้ FC ดูซะหน่อยครับไม่ได้อันนั้นนานดูนะครับผม เนี่ย คือยกได้งานเลยนะของผมมายกได้งานเลยปั๊บ52ครับ ยกขึ้นได้งานเลย FC ยกขึ้นได้งานเลยครับ ปกเอียวก็เห็นไหมครับ ยกขึ้นได้งานเลยได้ทุกเปิดเลยเอาเจ้าทุกเปิดก็ได้ งานของผมคืองานร้อยนะไม่ใช่งาน70-80นะ เขย่าบ้างหลุดบ้าง ถ้าคนอันนี้คือคนเขย่าไม่เป็นก็เขย่าได้ครับคนเขย่าไม่เป็นก็เขย่าได้เนี่ยผมรีวิวให้ดูนะครับอันนี้จริงๆแล้วผมจะไม่รีวิวขนาดนี้นะเพราะว่า คนที่ไม่ซื้อมาดักดูแอบดูแต่ดูก็เล่นไม่ได้แทงไม่ได้เพราะว่าถ้าผมลบอันนี้ออกแล้วหมึกสีน้ำเงินออกแล้ว งงครับอันนี้ผมทำให้ดูมาให้ดู คือมันจะเป็นร้อยทิศครับไปได้หมดเลยนะเนี่ยครับ ร้อยทิศร้อยทาง แตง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 ครับผมนะเห็นไหม ของคือมันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมของมันมาตรฐานอยู่แล้วครับเห็นไหม ยกขึ้นได้งานปั๊บ ยกขึ้นเอางานเลยยกไม่ใช่ยกขึ้นไม่ได้ยกขึ้นเอางานเลยจะเอา2เอา5ต้อง5ต้อง2ได้หมดเห็นไหม ยกขึ้นได้งานเลย เจ้าต้อง4ต้อง3ก็ เนี่ยครับ แล้วทีนี้ว่าพอขึ้นมาแบบนี้ เราจะเอาเม็ดถอยมาไว้นี่ก็ได้นะดูนะดูดีๆนะเนี่ยครับ นี่ก็ได้งานครับ นี่ปีกขวาปีกซ้ายได้งานหมดนะครับผมเนี่ยได้งานหมดนะผมจะรีวิวให้ดูนะไม่ใช่ไม่ได้งานนะแบบนี้ได้งานนะ เห็นไหมครับได้งานนะ <laughs> ของมันมาตรฐานอยู่แล้วครับผม เนี่ยยกคือได้งานนะครับ เนี่ย ปั๊บ เห็นไหมครับ มาไว้นี่ก็ได้ครับ ร้อยทิศร้อยทางไปได้หมดเลยนะ นี่ครับ FC อยู่ทางเมืองนอกก็รีบเลยครับเห็นไหมครับผม มานี่ก็ได้ ครับ ไปเรื่อยๆให้ดู ครับเนี่ย จะฟัน6 4 3 6อะไรได้หมดแล้วครับเห็นไหม อ่ะ ไม่เขย่า ให้ดูแค่นี้ก็พอละครับสนใจก็รีบไปนะครับ งานก็เพิ่งเข้ามาครับผม นี่ครับนี่ในหนึ่งชุดก็มีแบบนี้8 เม็ดมีที่ไหนมีมั่งเหมือนที่ของผมเนี่ย ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่างอู๊ดไฮโลไฮเทคนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผม